สารโปรดถอย
สถานีรถไฟนครลำปางนะครับ
ขอบชานชาลาทางที่สองด้วยค่ะ
มารับ ชมขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่เจ็ดนะครับ
อีกสักครู่ขบวนรถด่วนขบวนที่เจ็ด จะนำขบวนเข้าสู่สถานีรถไฟนครลำปางในชานชาลาทางที่สองขอบคุณค่ะ
ห้าสองจอดอยู่ทางหลีกแล้วนะครับขบวนเจ็ดก็กำลัง ทำขบวนเข้าสู่ชานชาลาที่สองของสถานีนครลำปางครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีนครลำปางที่นี่สถานีนครลำปาง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถ
ผู้โดยสารก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ในสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ออกไปสี่ห้านะครับเจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่หกไปแล้วนะครับ น้ำนี้เป็นเลี้ยวทั้งหมดของ ขบวนห้าสองนะครับ ห้าสองตอนนี้รอเวลาออกนะครับ ใช้ คิว เอส วาย ห้าสองสองเก้า นะครับในการ ทำริ้วห้าสองนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของสถานีรถไฟนครลำปางนะครับท่ามกลางฝนตกปล่อยๆนะครับ มีขบวนห้าสองครับรถด่วนที่ห้าสองจอด รอเวลาออกอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ สถานีรถไฟนครลำปางยังคงใช้ระบบอาณัติสัญญาณแบบเสาสัญญาณหางปลาอยู่นะครับ เสาสัญญาณหางปลาด้านซ้ายสุดที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นเสาสัญญาณ หางปลาออกทางชานชาลาที่หนึ่งนะครับ อันตรงกลางก็เป็นออก ทางประธานนะครับออกชานชาลาที่สองของสถานีนะครับ ส่วนด้านขวานี้ ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเป็นเสาสัญญาณออกร่วมนะครับ จะเป็นบรรยากาศนะครับที่มีฝนตกปล่อยๆนะครับที่ลำปางนะครับก็ มีฝนตกอยู่บ่อยครั้งนะครับก็ทำให้บรรยากาศดีนะครับ ช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาลำปางก็ มีฝุ่นเยอะนะครับฝุ่น พี เอ็ม ครับแทบไม่เห็น เขาหรือดอยพระบาท ทางข้างหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับก็จะมีหมอกปกคลุมหมอกควันปกคลุมหมดเลยนะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ขณะนี้เหลือเวลาอีกเพียงเล็กน้อยนะครับที่ต้องปล่อยขบวนรถด่วนที่ ห้าสอง ออกจากสถานีนครลำปางนะครับ วันห้าสองก็ไปจอดที่แม่เมาะบ้านปินเด่นชัยเป็นสถานีต่อไปนะครับ ขณะนี้ในเวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ นะครับเหลืออีก สี่ นาทีนะครับที่ทางสถานีนะครับจะปล่อยขบวนรถ ห้าสอง นะครับ ตอนนี้นายสถานีได้ตีระฆังปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ
ขณะนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าสองออกจากสถานีนครลำปาง
เสาสัญญาณหางปลายกสู่ท่าอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ
จากสถานีนครลำปางไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีแม่เมาะบ้านปินเด่นชัยเป็นสถานีต่อไป สถานีรถไฟนครลำปางในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านใช้บริการรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้มีโอกาสบริการรับใช้ท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ครับ พขลเมื่อกี้น่าจะเป็นอ่าพขลบิ๊กทองนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่รู้จักเขานะครับ แต่ก็เคยเห็นเขาอยู่บ่อยครั้งในการทำขบวนรถสายเหนือนะครับ วันห้าสองศูนย์สี่ตามเวลาครับ ไปศูนย์สี่ตามเวลาท้ายเครื่องหมายดีครับ ขบวนห้าสองพ้นเครื่องกั้นไปแล้วนะครับ แล้วเสาสัญญาณหางปลากลับลงสู่ท่าห้ามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คืนเสาออกนอกนะครับ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของสถานีรถไฟนครลำปางในช่วง เย็นๆนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกา สิบนาทีนะครับ ก็เมื่อกี้ขบวนห้าสองได้ ออกจากสถานีรถไฟนครลำปางไปตามเวลาแล้วนะครับ ก็ จะมีขบวนรถด่วนพิเศษที่ สิบสี่ แล้วก็ขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ สิบ นะครับ ขบวน สิบสี่ ก็จะมาถึงสถานีรถไฟนครลำปางประมาณ หนึ่งทุ่มยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ออกจากสถานีรถไฟนครลำปางประมาณทุ่มยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ขบวน สิบ ก็ถึง สองทุ่มนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นะครับ แล้วก็ออก ยี่สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนะครับ ตามเวลา ครับตอนนี้นะครับก็